Mazda rx8 นะครับ จัดชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST นะ เสียงจะเหมือน RX-7 แบบเครื่องโรแบบ big pot มาเลยนะดูดิ ขายไม่มีหมดนะครับ เสียงซุปเปอร์คาร์สนใจยังไงนะฮะ RX8 มาที่ อาร์ท ท่อซิ่งได้เลย ขอบคุณครับ